มาต่อกันที่เสื้อผ้าดีกว่า อย่างที่เห็นนะคะทุกคนเสื้อผ้าเนี่ยมีเยอะมาก อย่างที่บอกคือมีทั้งสั่งตัด ซื้อมา แล้วก็ซื้อมาจาก pre-order มานะคะ อย่าง ถ้าเป็นชุดประกวดต่างๆ หรือว่าชุดออกงานที่แบบ ที่เขาเรียกอะไรก็จะมี2ร้านหลักๆนะคะเอาพวกชุดเขาเรียกนะชุดอาชีพต่างๆของฉันน่าจะเคยเห็นเนาะที่แบบเนี่ยเป็นพนักงานแม็กนะคะ เป็นแบบ พนักงานเซเว่นพนักงานธนาคารสตาร์บัคอะไรเงี้ย อย่างเช่นชุดประกวดอันนี้นะคะ อันนี้ที่ได้รางวัลที่1ของจุฬามาเนาะเป็นชุดDIY เป็น เขาเรียกอะไรเจ้าชายอสูรนะคะ จะสั่งกับร้านของกัตโตะนะคะ ชื่อเต็มๆก็คือรับออกแบบเสื้อผ้าสัตว์เลี้ยงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละยาวมากเลยแล้วก็เหมือนกันมีคำว่ากัตโตะอยู่ข้างหลังนะคะก็คนทำชื่อคุณปอนะคะพี่ปอนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ อันเนี้ยราคาอยู่ที่ค่อนข้างแรงหน่อยแต่คือก็ต้องยอมรับว่าเขางานเนี้ยบมากๆนะคะ สามารถแบบบอกได้เลยว่าเราอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะคะ คนนี้คืองานเนี้ยมากจริงๆแล้วคือเป็น ถ้าไปดูที่เพจเขาอะจะรู้เลยว่าชายแบบเป็นลูกค้าแบบ VVIP นะคะของที่นี่ไปดูเพจก็จะเห็นเลยว่ารีวิวชายเยอะมากเยอะมากจริงๆนะคือแบบงานเนี้ยแค่ไหนก็ดูเอาค่ะอย่างแบบ เนี่ยก็จะมีกระเป๋า เนี่ย คือเขาเก็บให้อะเก็บรายละเอียดให้นะคะก็เลยแบบจะชอบมากแพงหน่อยแต่ว่า มันได้ความฟินของเราว่าแบบมันเหมือนนะเราชอบอะไรเงี้ยเนี่ย เขาก็จะแบบ เก็บรายละเอียดให้ดีเลยอะค่ะ แล้วก็แบบ พังเงี้ยหรือว่าแบบใส่ไปแล้วแบบหลุดเงี้ยส่งเคลมได้นะคะส่งซ่อมได้ดีมากๆก็เลยแบบเป็นอุดหนุนเป็นอะไรเป็นลูกค้ามาแบบเป็นปีๆแล้วเหมือนกันแบบ ปี2ปีได้แล้วอะเป็นลูกค้าพี่ปอมา2ปีได้แล้วคือก็สั่งตัดไปหมดไปเยอะน่าจะหลายหมื่น <chuckles> แล้วก็อีกร้านหนึ่งนะคะที่ทรายไปเดินแฟชั่นโชว์ให้เขาก็คือร้าน Little Bear นะคะอันนี้ของคุณดิวอันนี้ก็จะเป็นแบบชุดออกงานเหมือนกันนี่หล่อมาก ชุดนี้เป็นชุดที่ปลื้มที่สุดนะคะว่าเป็นชุดเจ้าชายเหมาะกับชายสุดๆแบบหล่อมากๆนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่คุณดิวตัดให้ก็จะเป็นชุดที่ใส่ไปงานเปิดตัวเพชรดีกรีปีที่แล้วนะคะเป็นชุด เขาเรียกนักรบโรมันเป็นชุดแบบนักรบแล้วก็เป็นแบบลากยาวสีเหลืองก็สวยมากๆเหมือนกัน ก็สามารถเดี๋ยวเราจะขึ้นร้านไว้ให้เนาะสามารถไปสั่งตัดกันได้แต่ว่ากับคุณดิวเนี่ยต้องรอนิดนึงเพราะว่าคุณดิวเขาป่วยนะคะเราจะแบบ เขาจะรับงานได้แบบไม่เยอะมากเพราะว่าเขาป่วยเขาก็จะมีแบบว่าเข้าโรงพยาบาลบ้างก็ต้องแบบ ให้เหมือนกับเข้าใจเขานิดนึงแต่ว่าเวลาแบบถามว่างานเขาก็ละเอียดมากเหมือนกันนะคะแล้วก็จะไม่แพงมากจะอยู่ที่แบบประมาณพันนิดๆพันต้นๆถ้าเป็นงานแบบอลังๆเงี้ยก็จะอยู่ที่แบบพันกว่าบาท เอาไม่เกิน 2,000 อย่างชุดโรมันของชายตอนนั้นก็ ประมาณ 2,000 ได้ค่ะ แต่ว่างานก็ละเอียดแล้วก็งานเร็วมากสั่งไปแบบ 3-4 วันได้เลยอะคือแบบก็ต้องยอมให้เขาอะไรเงี้ย นะคะแล้วก็จะเป็นแบบว่าอย่างอันเนี้ยก็คือแบบซื้อทั่วไปอะเจอแบบตามกลุ่มบางทีมีคนมาขายเสื้อผ้าหมามือสองมามีถามว่าใช่ใส่เสื้อผ้ามือสองไหมก็มีนะคะไป F มาเหมือนกันเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่ามือสองไหมเนี่ยก็ไป F เขามา F มือหนึ่งบ้างมือสองบ้างแล้วแต่ว่าแบบเจออันไหนน่ารักก็ซื้อมาค่ะ เนี่ยอันนี้ก็แบบ ไปญี่ปุ่นก็ซื้อมาจากญี่ปุ่นอันนี้ก็เป็นของเพชรพาราไดซ์เหมือนกัน ซึ่งก็แบบถ้าชายโตกว่านี้น่าจะใส่ไม่ได้แล้วนะคะ เนี่ยนี่ก็จะเป็นเอี๊ยมน่ารักมาก แล้วก็กางเกงที่ชายใส่บ่อยๆนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นก็คืออย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นของ Doggy Dolly ที่เมื่อกี้พูดผิดไปนะคะ เนี่ยจะเป็นของยี่ห้อ Doggy Dolly ซึ่งเมื่อก่อนเขาจะมีหน้าร้านอยู่ที่จตุจักรแต่ว่าเขาปิดไปเป็นแบบโชว์รูมของตัวเองแล้ว ซึ่งมันไกล ออมก็ไม่ได้ไป ก็จะอาศัยไป F ในไลฟ์ของเขานะคะ เขาจะมีเพจแล้วเขาก็จะไลฟ์ขายอะไรเงี้ย เดี๋ยวขึ้นให้ไปตามกันได้ อันนี้ชุดนอน อันนี้ก็แบบ เฮ้ย อันนี้มีชุดมีคู่ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราให้ดู <laughs> นี่ของแม่นะคะ อันนี้เป็นชุดนอนคู่ นี่ จริงๆคือเขาขายของหมาแหละ เราก็แบบอยากได้ ด้วยความที่แบบชอบแต่งตัวเหมือนลูกเนาะ ก็เลยไปบอกเขาว่า เฮ้ย ตัดให้แม่ด้วยได้ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบตัดมา <laughs> นี่นะคะ อันนี้ออมไม่ได้ขายเนาะ อย่างที่บอกคืออันที่ออมขายก็จะมีอันที่ออมลงไว้ในเพจคุณชายแค่นั้นนะคะ นอกนั้นก็คือเราไม่ได้มีขายนะคะ แล้วก็อย่างแบบบางร้านที่ออมตัดกับเขามานานๆอย่างเงี้ย คือจริงๆตัดเยอะมาก ตัดแบบมั่วไปหมดเลย แบบชอบอันไหนก็แบบไปสั่งตัด แล้วบางทีก็แบบไปขอเขาตัดห้องคนให้ด้วยก็มีค่ะ ซึ่งแบบบางร้านเขาก็ตัดให้นะคะ แต่ว่าเขาก็ตัดให้แค่ออมอะ เขาก็จะไม่ตัดให้คนอื่น อันนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะแบบ ไม่ได้ไปบอกเขาว่าแบบ เฮ้ยพี่ตัดให้หนูแค่คนเดียวพอนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ เขาบอกว่า เออตัดให้เราพิเศษนะ คนอื่นพี่ไม่ตัดให้นะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เกรงใจแล้วก็ขอบคุณเขามากๆเหมือนกันที่แบบ เออเห็นใจว่าเออออมอยากได้จริงๆก็ตัดมาให้ แต่ว่าก็ต้องแลกกับราคาที่ต้องจ่ายนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าแม่ไม่ห่วงค่ะ แม่แบบเพื่อลูก เพื่อความแบบอยากคู่ลูก แม่เปย์เต็มที่ค่ะ แล้วก็มาถึงแบบอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเหนือๆ ชุดเหนือๆก็จะมีร้านประจำนะคะ อยู่ที่ร้านเขาอยู่ที่เชียงใหม่ แต่บอกเลยว่าส่งของไวมาก โอนตังวันนี้พรุ่งนี้ของถึงเลยค่ะ แบบไวมากจริงๆ ไวจนตกใจบางทีว่า เฮ้ย เราเพิ่งโอนตังไปเมื่อคืนเองอะ ของมาถึงแล้วตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ชื่อร้านเป็นกอบเป็นกำนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ เนี่ยก็จะแบบน่ารักมีหลายลายให้เลือก เป็นพวกงานพื้นเมืองนะคะ สั่งทำได้ด้วย ลองไปสั่งทำกันได้นะ เพราะว่าออมก็ไปสั่งทำชุดมาเหมือนกัน เดี๋ยวอีกสักประมาณ ไม่แน่ใจว่าหลังลงคลิปนี้หรือก่อนเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีเซตที่ไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ก็จะเป็นชุดที่สั่งตัดกับร้านนี้แหละ ก็คอยดูกันนะคะ เป็นชุดของคุณชายนะคะที่สั่งตัด ไม่ใช่ชุดแม่นะ เพราะว่าออมซื้อชุดออมมาแล้วแบบ ไปส่องร้านเขาอะว่ามันจะมีสีเดียวกับของลูกเราไหมอะไรเงี้ย พอกดไปส่องปุ๊บมันไม่มีอะ แล้วแบบก็เลยแบบลองทักเขาไปว่า เฮ้ยพี่คะหนูอยากได้ชุดแบบสีนี้อะไรเงี้ย เขาก็แบบเออเดี๋ยวพี่ทำให้ เราแบบขอบพระคุณมากค่ะ <laughs> บอกว่าต้องอาศัยความหน้าด้านนิดนึงนะคะ ในการที่แบบ ตามหาของหรือว่าแบบสั่งทำเสื้อผ้าที่จะเหมือนกับลูกอะไรอย่างเงี้ย จริงๆออมบอกเลยว่า ออมลงทุนไปเยอะมาก อย่างบางคนถามเข้ามาเหมือนกันว่าแบบอยากได้ชุดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าออมไม่อยากขายนะคะ แต่ว่ามันแพงมากจริงๆอะ มัน ออมไม่รู้ว่าจะไปลดราคาให้ได้ยังไง เพราะว่าออมก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเย็บเองอะไรอย่างเงี้ย ออมก็เลยแบบ มันไม่ได้อะ แล้วแบบจะให้มารอออมแบบ สักขายเสื้อผ้าให้มันก็แบบยากใช่ไหมคะ เพราะว่าไซส์คนมันก็ไม่เท่ากัน แล้วไหนจะไซส์ของน้องอีก ซึ่งแบบบางคนอย่างเงี้ยเขาก็แบบเออมารอ F ค่ะ แต่แบบพอเวลาออมลงขายไปอย่างเงี้ย เขาก็ใส่ไม่ได้อยู่ดี ออมก็เลยแบบเออออมก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ อย่างแบบเสื้อตัวที่ชายใส่ตัวเนี้ย อันนี้ซื้อมาจากร้านในเซ็นทรัลอีทวิวนะคะ ที่เขาเป็น เหมือนบูธเล็กๆเป็นรถเข็น เป็นบูธที่มันเป็นรูปเหมือนรูปเรือค่ะ ในห้างอีทวิวอ่ะ ก็ไปซื้อมาเนี่ยตัวละแบบ น่าจะ200-300-400ประมาณเนี้ยจำไม่ได้แล้วซื้อมา นานมากแล้วเหมือนกันตัวนี้ค่ะ น่าจะเป็นแบบ ตั้งแต่มีอุ่นไอรักอะคือนานมากแล้วซื้อเสื้อตัวนี้มานะคะแล้วก็ ชุดคู่ที่ออมขายอย่างเงี้ยมีคนถามไงว่าเมื่อไหร่ออมจะออกคอลเลคชันใหม่ออมก็ตอบตรงนี้เลยว่าออมไม่ออกนะคะเพราะว่าของเก่ายังขายไม่หมด <chuckles> นะคะออมจะออกของใหม่ตอนออมขายของเก่าหมดแล้วเท่านั้นนะคะตอนนี้ก็จะมีแค่เสื้อเชิ้ตเหลือไม่ครบลายแล้วก็ไม่ครบไซส์นะคะแล้วก็มีเสื้อยืดก็ไม่ครบ มันเขาเรียกไม่ครบลายคือแบบลายมันไม่ครบไซส์อะเหมือนกับของคนหมดของน้องหมายังมีอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ของคนก็จะแบบมันจะมีไซส์36ถึง40เงี้ยมันก็จะแบบบางคนก็ใส่ไม่ได้น้องหมาบางทีแบบ ไซส์เล็กหมดแล้วเหลือแต่ไซส์ใหญ่หรือบางทีแบบคือออมไม่ได้ทำออกมาเยอะต้องเข้าใจว่าออมไม่ได้ทำออกมาเยอะทำมาเพื่อตอนนั้นออกไป ออกบูธกับครูที่ออมเรียนมาด้วยนะคะออมก็เลยทำออกไปขายเพราะไปเฝ้าบูธให้ครูอะไรอย่างงี้ซึ่งมันก็แบบยังไม่ได้แบบจริงจังเบอร์นั้นที่จะแบบขายแบบเป็นกิจจลักษณะอะไรเงี้ยออมก็เลยยังไม่ทำคอลเลคชันใหม่เพราะว่าทุนที่ออมลงไปในอันเก่ามันยังไม่ได้คืนมานะคะ มันก็เลยจะไม่ออกคอลเลคชันใหม่จนกว่าออมจะขายของเก่าหมดถ้าใครอยากซื้อก็มาซื้อกันได้นะคะแต่คือมันก็จะเหลืออยู่แค่แบบไม่เยอะแล้วอะ ไม่เยอะคือแบบมันไม่สามารถแบบ ซื้อแบบเสื้อคน2ตัวเสื้อน้องหมา2ตัวเงี้ยมันไม่ได้เพราะว่าบางทีเสื้อคนก็จะเหลือแค่ตัวเดียวอย่างถ้าเกิดมีคุณพ่อคู่กันแฟนกันอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้นะคะเพราะว่าออมไม่ได้ทำไซส์ผู้ชายออมทำแต่ไซส์ผู้หญิงมาแล้วผ้าที่ออมทำเนี่ยอย่างที่บอกคือออมทำขายมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะผ้าที่ออมได้มาคือมันก็หมดไปแล้วออมไม่สามารถไปหามาให้ได้แล้วนะคะ ออมก็จะทำใจจริงอยากทำไหมอยากทำนะคะแต่ว่าทุนมันจมมันยังไม่ได้คืนอ่ะมันก็เลยแบบ ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันก็อยากให้ลูกเพจใส่เนาะน่ารักดีอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเข้าใจใช่ไหมคะว่า <chuckles> แบบทุนออมมันก็จมไปอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้ทุนคืนมาออมก็เลยแบบ ไม่ได้จริงๆแล้วออมก็ยังต้องแบบทำเสื้อให้ชายใส่ยังต้องตัดเสื้อไปแบบนู่นนี่นั่นยังแบบสนอง นีดตัวเองอยู่ในการพาลูกพาชายเที่ยวทำเพจทำอะไรเงี้ยก็เป็นความสุขของออมซึ่งแบบให้ออมเอาเงินไปลงกับเสื้อผ้าที่จะเอามาขายอีกออมก็เลยแบบยังไม่พร้อมค่ะแต่ว่าเกิดสักวันนึงถ้าเกิดมันพร้อมมันก็อาจจะทำอีกนะคะ โอเคบ่นเยอะเลย <chuckles> ไม่รู้ว่าตอบคำถามหรือมาบ่นก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบคลิป Q&A คำถามตั้งแต่คำถามแรกมาถึงคำถามนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดอ๋อเพิ่งนึกขึ้นได้มีคนถามมาว่าชายกลัวอะไรนะคะชายกลัวไม่ได้ไปเที่ยวกับมีอย่างที่บอกคือเนี่ยเป็นเด็กติดกระเป๋ามากอยู่บ้านก็จะแบบนอนคอเคลียร์กับกระเป๋าแบบมันจะมีแบบบางคลิปที่ยอมถ่ายแกล้งถ่ายเล่นคือแบบชายเขาจะชอบแบบอะไรก็ได้ที่แบบลงไปอยู่ในกระเป๋าเหมือนกับว่า กลัวไม่ได้ไปเที่ยวกับมีถ้ามีออกจากบ้านเนี่ยคือต้องแบบอยากไปด้วยสิ่งที่เขากลัวออมคิดว่าน่าจะเป็นการที่เขาไม่ได้ออกไปไหนกับออมนะคะแต่ไม่รู้ว่าจริงไหมนะแต่ว่า เท่าที่ออมคิดอะก็คือสิ่งที่เขากลัวตอนนี้คือกลัวไม่ได้อยู่กับออมนะคะ <chuckles> แล้วก็มีคำถามนะคะที่ถามมาว่าชายกับแม่ชอบกินอะไรนะคะอย่างถ้าเกิดเป็นของกินของชายเนี่ยคือเราตอบไปแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดของกินที่ชายชอบกินกับมามีก็คือมะม่วงค่ะบอกได้เลยว่าเป็นมะม่วงถ้าตราบใด ที่แม่กินมะม่วงเมื่อไหร่ชายก็จะมาแย่งนะคะ <chuckles> กับมะเขือเทศนะคะแต่ว่า ถ้ามะเขือเทศไม่แพงชายไม่กินนะคะชายกินแต่มะเขือเทศแพงๆ <chuckles> นะคะอันนี้ก็จะเป็นของที่ชอบด้วยกันส่วนเรื่องเสื้อผ้า ของเล่นที่ถามมานะคะคือก็ตอบไปแล้วเนาะว่าไม่มีนะคะเพราะว่าเนี่ย ของเล่นของชาย ก็คือเนี่ย สะอาดมากคือเขาจะเล่นแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบกัดแบบกระจุยกระจายอะไรเบอร์นั้นนะคะ แล้วก็ อีกคำถามนึงที่ถามมาคือชายกี่ขวบแล้วคือเราก็ตอบไปแล้วเนาะตอนแนะนำตัวแล้วก็ ชายคำถามนี้นะคะยังไม่ได้ตอบคือชายมาอยู่กับมีได้ยังไงนะคะจะบอกว่า ชายเป็นน้องหมาในบ้านนะคะเป็นน้องหมาของ เป็นลูกของน้องหมาของพี่สาวออมเขาพี่สาวออมเขามีน้องหมาใช่ไหมคะเขาก็น้องหมาของเขาคลอดลูกออกมาเป็นคุณชาย แล้ว ตอนนั้นด้วยความที่ออมอยากได้คอกี้มากอยากเลี้ยงคอกี้แต่พื้นที่บ้านไม่อำนวยในการเลี้ยงแล้วก็งบไม่อำนวยด้วยค่ะเพราะว่าคอกี้ตอนนั้นนะน่าจะต้องนำเข้าหลายหมื่นมาก งบไม่อำนวยแล้วก็พื้นที่บ้านก็ไม่อำนวยจนแบบ น้องหมาที่บ้านออกลูก ออกมาเป็นชายซึ่งแบบ ตอนเห็นชายครั้งแรกคือดูแบบสีกับมาเขาเหมือนคอกี้สองสีอะค่ะที่เป็นสีเนี้ย และชายคือจะแบบขาสั้นกว่าชิวาว่าทั่วๆไปนะคะถ้าสังเกตดูดีๆชายจะขาสั้นมากแบบ จะไม่สามารถกระโดดขึ้นเตียงสูงๆได้เลยอะไรเงี้ยชายจะไม่สามารถทำได้นะคะ ก็แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวเขาตกใจนะเขาก็จะกระโดดปุ๊บสูงๆขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยแล้วพอเห็นเขาใช่ไหมคะก็ไม่ได้คิดอะไรตอนแรกก็เห็นว่าเออน่ารักดีก็เราก็ช่วยพี่เลี้ยงลูกหมาเป็นเรื่องปกติ จนแบบสักประมาณ2 อาทิตย์มั้งคะ 2-3 อาทิตย์เขาเริ่มแบบ เราเริ่มป้อนนมแล้วอะที่แบบเหมือนกับไม่ได้ให้กินนมแม่ใหม่อย่างเดียวเราเริ่มป้อนนมแพะให้เขาอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับพอไม่อยู่บ้านอะพี่สาวบอกว่ามันไม่ หมาเนี่ยไม่ยอมกินนมเลยอะไรเงี้ยเหมือนกับรอให้ออมกลับมาป้อน แล้วพอออมกลับบ้านมาอย่างเงี้ยเขาดูแบบดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กแล้วก็ตึ๊ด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 มาหาเราอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ๊ยทำไมมันน่ารักอะไรอย่างงี้แล้วพอไปดูแบบพอเริ่มมีขนขึ้นใช่ไหมคะ สักประมาณใกล้ๆเดือนเงี้ยเริ่มมีขนขึ้นมีแบบ มีขนมีม้ามีแบบโอ๊ยใส่ถุงเท้าขาวด้วยหางก็หางดอกใส่น้ำนี่หน่อยเอามาหน่อยเร็วเอามานี่แป๊บนึงเร็วๆเอามาหน่อยหามามี่หน่อยเร็วๆเร็วๆมาเร็วๆๆมาหามามี่แล้วมา เร็วๆๆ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 ๆสวัสดีค่ะโอ้ มาเร็วๆออกมาเร็วๆๆๆๆๆๆ
อ๋อ
เนี่ยอย่างที่เห็นนะคะคือเขาก็จะมาแบบนี้แล้วก็ ใส่ถุงเท้าขาวทั้งหมด4ข้างเลยนะคะ นี่แล้วก็หางดอก ก็แบบมาสังเกตตอนเขาประมาณเดือนได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบแล้วเขาติดออมมากก็เลยแบบเอออยากได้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 เพราะว่าชายมีชื่อเล่นว่าน้องเตี้ยนะอีเตี้ยนั่นเองนะคะคือมาจากอยากได้คอกี้ <laughs> นะคะก็เลยแบบ อยากได้อยากได้อยากได้อะขอพี่สาวไม่ให้จ้า ไม่ให้นะคะ พี่สาวขายต่อตอนแรก 7,000 ต่อเขาเหลือ 5,000 นะคะ เนี่ยจริงๆแล้วก็คือซื้อมาในราคา 5,000 บาท แต่เป็นน้องหมาในบ้านนะคะ นี่คือสาเหตุที่ชายได้มาอยู่กับมีฮะ <laughs> เอาละค่ะเราปิดคลิป Q&A แต่เพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้ก็หมดคำถามที่ยังมีคนถามเข้ามาแล้ว แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับชายมีคำถามอีกก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ แล้วไว้เราจะรวบรวมคำถามมาตอบกันใหม่ในคลิปถัดๆๆๆๆไปนะคะ ตอนนี้มันมีเสียงแหบหมดแล้วฮะ บ๊ายบายฮะ